ผู้ว่าราชการ สี่ จังหวัดร่วมเป็นสักขีพยานการทำ MOU รณรงค์ไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ เปลี่ยนนำผลิตภัณฑ์เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมสุขภาพที่ดีต่อผู้บริโภค ที่ห้องทาทุ่งหลวงกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นสักขีพยานกิตติมศักดิ์ พิธีลงนาม MOU บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การรณรงค์ไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ และนำผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมสุขภาพที่ดีต่อผู้บริโภค ระหว่างกลุ่มสนามกอล์ฟกัสซัน นำโดยคุณฟ้า หรือนางสาวพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา บริษัท บี เอส จี เอฟ และกลุ่มบริษัทธนโชค โดยมีนายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อีกสองท่าน ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทั้งห้าจังหวัดในภาคเหนือร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้
จัดแล้วก็จัดด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็เอออะไรอ่ะก็เป็นเป็นเป็นความรู้สึกนะคะ ที่วันนี้ปลื้มมากเลยค่ะนะคะ สิ่งที่อยู่ลำพูนมา ยี่สิบเอ็ด ปีที่นี่เปิด สองห้าสี่หก แล้วเมื่อจัดงานแบบเนี้ยเป็นงานเพื่อการกุศลเพื่อคนส่วนรวมนะคะ ทั้งประเทศนะคะ โครงการดีๆอย่างเงี้ยและได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่า แล้วก็ระดับที่เป็นแกนนำของจังหวัดนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันทั้งถึง ห้า จังหวัดนะคะ ซึ่งเรากาซันนี่เป็น เอ็ม ยู จะดูเฉพาะภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ เขาก็จะแบ่งโซนนะคะ ก็เป็นโครงการดีๆจากทางเอ่อบางจากที่มอบให้แก่กัสซันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณเลย ท่านผู้ว่าสันติธรนะคะเอ่อท่านผู้ว่าสันติธรกับคุณนายดวงกมลยิ้มละไมค่ะ คุณนายดวงกมลนี่ก็เป็นนายกเหล่ากาชาดนะคะ เป็นเจ้านายของท่านผู้ว่าสันติธรนะคะ ค่ะ ด่ามาห้าเดือน ถูกเฟซบอลเมื่อคืนส่งแล้วถูกด่าห้าเดือนแล้วนะคะ ท่านท่านท่านนายกก็อุตส่าห์บินมาจากกรุงเทพนะคะ เป็นการให้เกียรติแบบสูงสุดของคุณฟ้านะคะ แล้วก็ต้องเอ่อท่านผู้ว่านิรัตน์นะคะ เออก็มาไกลค่ะก็ยังไม่เคยมาที่ขุนตาลเราเลยก็อยากจะให้มาเห็นอันนี้คือสวรรค์บนดินจริงๆนะหน้าหนาวจะสวยมากนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายพวกนั้นตีกอล์ฟแล้วเราไปแข่งด้วยกอล์ฟอยู่ข้างบนค่ะก็ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็รู้จักกันมานานนะคะก็เหมือนน้องรักกันเลยนะคะค่ะและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดถัดไปก็คือน้องท็อปค่ะมาไกลมากค่ะก็มาจากพะเยานะคะตั้งใจมาแล้วมาด้วยใจนะคะซึ่งคุณฟ้านานๆจะจัดงานแต่ที่จริงงานวันเกิดยังไม่สำคัญเท่ากับงานที่อยากจะทำกิจกรรมดีๆทิ้งไว้กับสังคมอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นงานสำคัญเหลืองานเดียวคืองานแต่งงานน้องบูมนะคะแล้วก็ นะคะนอกจากท่านผู้ว่าแล้วเนี่ยสามสี่จังหวัดนะคะแล้วก็นี่นะคะแขกผู้มีเกียรติอีกท่านผู้ว่าวรยุทธ์ค่ะนะคะงานสำคัญสำคัญนะคะเป็นที่รักยิ่งเหมือนพี่เหมือนน้องครอบครัวเรานะคะท่านผู้ว่าวรยุทธ์นะคะก็ให้เกียรติมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะและคนถัดไปนะคะก็คือพี่ออสของเรานะคะก็คือท่านพลเอกอมรวิทย์แพทย์เจริญค่ะท่านปลัดในตำแหน่งก็เป็นประธานที่ปรึกษานะคะเป็นคู่ดีกับคุณประวิตรเขาค่ะตีกอล์ฟด้วยกันไปต่างประเทศด้วยกันเป็นที่รักของในเครือกัสซันเราก็ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะ ก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มานะคะเสร็จท่านรองชาตรีค่ะที่นั่งอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็มาให้ท่านถัดไปท่านรองวรวิทย์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนปัจจุบันก็มาให้ด้วยอยู่ไกลด้วยมาครั้งแรกใช่ไหมคะเดี๋ยวไปถ่ายรูปตอนบ่ายนะเดี๋ยวเพิ่งกลับท่านไม่ได้ตีกอล์ฟนะคะแล้วก็ท่านรองชัชวาลนะคะอันนี้ก็เออเป็นนักกอล์ฟค่ะขาโจค่ะตั้งแต่ในอำเภอฝางย้ายไปปลัดจังหวัดตากแล้วก็ย้ายไปแล้วก็มาเป็นรองผู้ว่า เป็นปลัดใช่ไหมใช่ไหมในอำเภอฝางเนาะแล้วก็ไปอะไรปลัดจังหวัดตากพี่ฟ้าจะไปเที่ยวตากไม่ไปจนกระทั่งกลับมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อีกหน่อยก็เป็นผู้ว่าละนะคะก็ดีใจค่ะนะแล้วก็ท่านถัดไปท่านรองนุพงศ์นะคะ นะคะก็ก็เนี่ยท่านรองนุพงศ์กันก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะก็เนี่ยแก๊งกอล์ฟกันนะคะก็เจ้าของพื้นที่ค่ะก็หลอกพวกเนี้ยมากินนะคะท่านท็อปท่านชัชวาลเนี่ยวันนี้หลอกมากินนะคะยี่สิบบาทนะคะท่านถัดไปก็ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ท่านถัดไปก็ท่านบุญลือค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะด้วยเวลากระชั้นชิดเองสี่ห้าวันคุณฟ้าเพิ่งโทรเมื่อวานเนี่ยโทรหาท่านชูชัยท่านชูชัยก็น่ารักมากวันนี้ท่านเอาชูชีพ ท่านชูชีพก็น่ารักมากค่ะท่านบอกผมติดจริงๆเอ่อไอ้พระนิมนต์พระเจ้าไว้ทำบุญใช่ไหมก็เลยส่งท่านบุญลือท่านรองผู้ว่าราชการแม่ฮ่องสอนมาแทนนะคะก็ต้องฝากกราบขอบพระคุณและขอบพระคุณท่านด้วยนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะส่วนข้างหลังที่นั่งเลยนะคะตามลำดับเลยนะคะท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเอ่อบุญส่งชัยมณีนะคะน้องไก่ของเรานะคะเสียดายจะเกษียณปีนี้อะไรดูหนุ่มนะนะคะท่านก็เป็นเอ่อเอ่อหัวหน้า สำนักงานที่เป็นคนพัฒนาค่ะเป็นคนขยันมากๆเลยน้องไก่ของเรานะคะเดี๋ยวบอกเกษียณแล้วไม่ไปไหนเข้ามาช่วยพี่ฟ้ามีงานเยอะแยะเลยนะคะท่านถัดไปก็ท่านรุ่งโรจน์ค่ะนะคะนี่ก็ท้องถิ่นจังหวัดนะคะซึ่งเดี๋ยวก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันให้โครงการนี้ขับเคลื่อนไปท่านต่อไปท่านประกอบยอดยาแต่ไม่ ดีนะคะท่านผู้ว่าบอกเมื่อกี้ทักว่าประกอบยอดยาดีประกอบยอดยาใช่ไหมคะค่ะท่านเป็นนายอำเภอแม่ทาค่ะคุมพื้นที่คุมสนามกอล์ฟของเราทั้งหมดเลยนะคะถ้าวันนี้ไม่มาก็โกรธเลยค่ะเจ้าของพื้นที่ไม่มานะคะท่านถัดไปก็ท่านอะไรนะคะลืมชื่อ นายอำเภออะไรคะ นายอำเภอเวียงหนองล่องก็มาค่ะลำพูนยกทีมมานะคะชนะทั้งห้าจังหวัดเลยค่ะตบมือให้ท่านผู้ว่าลำพูนหน่อยนะคะ เนี่ยทั้งสามสนามกัสซันนี่อยู่ลำพูนหมดเลยค่ะฉะนั้นลำพูนมากันด้วยใจนะคะเสร็จแล้วท่านเพื่อนก็มีเอ่อจากเชียงใหม่ก็ต้องไม่ลืมนะคะปภเป็นเลขาท่านผู้ว่าเชียงใหม่มาด้วยน้องสนนะคะเป็นปภเชียงใหม่นะคะก็ตั้งแต่รุ่นเล็กๆขึ้นมาจนตอนนี้เป็นปภละเดี๋ยวก็เป็นรองผู้ว่าเป็นปลัดจังหวัดนะเดี๋ยวก็มาเป็นผู้ว่านะคะแล้วก็ ท่านถัดไปที่จะอดกล่าวไม่ได้นะคะท่านผอ.โรงพยาบาลลำพูนค่ะ
งานนี้มีเซอร์ไพรส์หลังเสร็จสิ้นพิธีลงนามแล้ว
นะคะ
ก็มีพิธีอวยพรวันคล้ายครบรอบวันเกิดของผู้บริหารบริษัทนะครับ การจัดลงนาม MOU บันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ เนื่องจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป็นประเด็นที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญ และหลายประเทศมีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน โดยตั้งเป้าหมายมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ ให้ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัท บี เอส จี เอฟ ในฐานะบริษัทนวัตกรรมสีเขียว ผู้ผลิตเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน จากน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้ว เป็นรายแรกในประเทศไทย และกลุ่มบริษัทธนโชค บริษัทร่วมทุนมีความมุ่งมั่นในการร่วมแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศของโลก ได้มีการร่วมลงทุนเพื่อสร้าง หน่วยผลิตน้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนจากน้ำมันที่ใช้แล้ว ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าของเสียภายในประเทศ และยังช่วยในการตลาดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคอุตสาหกรรมการบิน บี เอส จี เอฟ จึงประสงค์จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในกระบวนการ รวมน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้ว ฉบับนี้กับกัสซันในฐานะที่เป็นองค์กรเอกชนที่ดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมในพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
กราบสวัสดีนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านนะครับแล้วก็ หน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ฟ้าแล้วก็พี่ประวิตรมากๆนะครับที่ทำให้เกิดวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมชื่อธนวัฒน์ลินจงสุบงกฎนะครับกรรมการผู้บริหารธนโชคกรุ๊ปนะครับเอ่อขออนุญาตกล่าวเสริมจากพี่ฟ้านะครับเอ่อการที่เริ่มโครงการนี้เมื่อกี้ที่พี่ฟ้าพูดนะครับเอ่ออันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณอาผมแล้วก็คุณแม่บุญธรรมคือท่านยงยุทธติยะไพรัตน์นะครับแล้วก็ดรปิงสิงหนาถเป็น พ่อบุญธรรมแล้วก็เป็นแม่บุญธรรมของผมนะครับเผอิญเราได้ โครงการนี้เกิดจากทางพี่ฟ้าเนี่ยฮะมาคุยกับ ท่านลุงยุทธแล้วก็ดรปิ่นนะฮะก็เลยเริ่มเกิดโครงการว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยตอบแทนสังคมนะครับก็เลยเกิดโครงการเนี่ยคำว่าทอดไม่ทิ้งนะครับแล้วก็ไม่ทอดซ้ำที่ร่วมกับทางกลุ่มบางจากนะครับทางคุณอาของผมเองเนี่ยท่านก็บอกผมว่าอะไรได้อะไรที่เราทำได้เนี่ยให้ตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนสังคมก็เลยเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับก็ยังไงขออนุญาตฝากทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆท่านนะครับรวมทั้งท่านรองผู้ว่าแล้วก็ ทางท่านผอ.หรือทางจะเป็นท่านประธานหอการค้าจังหวัดนะครับหรือหน่วยงานทุกๆท่านช่วยรณรงค์นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของโครงการน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับเพื่อเอามาทำเป็นน้ำมันเครื่องบินนะครับเราจะดูแลเรื่องเอ่อการรักษาสุขภาพของประชาชนเป็นหลักนะครับเพื่อรณรงค์ไม่ให้การเอาน้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยไปทอดซ้ำและที่สำคัญเนี่ยครับเราจะรณรงค์ไม่ให้เอาน้ำมันพืชใช้แล้วเนี่ยเอ่อไปเททิ้งลงคูน้ำลำคลองนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำเสียอุดตันนะครับยังไงขออนุญาตฝากทางท่านผู้ว่าและก็ท่านรองผู้ว่าราชการทุกๆท่านด้วยนะครับเรามาช่วยกันนะครับนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการทุกภาคส่วนด้วยนะครับครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
การจังหวัดเหนือนะครับท่านนะครับท่านรองผู้ว่านะครับ จริงรู้สึกดีใจมากๆนะครับจริงๆได้มาเชียงใหม่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับไปเซ็นโครงการนี้กับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พอพี่ฟ้าบอกว่าจะได้คุยกับพี่ฟ้าจริงๆพี่ฟ้าเล่าไปหมดแล้วนะครับว่าความตั้งใจของพี่ฟ้าคืออะไรครับก็ ก็ก็กลับมาวันนี้นะครับแล้วก็ก่อนกลับมาตกใจมากว่าพี่ท็อปเป็นเพื่อนกันนะฮะเรียนที่วพหกสิบห้านะครับพี่ชูชีพก็เป็นเพื่อนกันก็ก็ดีใจมากๆกราบเรียนโครงการนี้ครับขอขออนุญาตให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะฮะพูดพูดหลายที่แล้วก็พอไปอยู่ใน YouTube มีคนถามว่าบางจากกำลังทำอะไรนะครับ เอ่อผมเองเนี่ยดูแลธุรกิจโรงกลั่นให้กับบางจากนะครับหลายท่านรู้จักบางจากคอร์ปอเรชั่นนะครับรู้จักดีมากๆเมื่อปีที่ผ่านมานะครับถ้า คนจำได้ก็คือเราเป็นคนที่ทำให้โรงกลั่น แบรนด์เอสโซเนี่ยหายไปจากเมืองไทยนะครับปัจจุบันอาจจะยังเห็นบ้างแต่ว่าสิ้นปีนี้ก็ไม่เห็นแบรนด์เอสโซแล้วนะครับ จริงๆบางจากในในฐานะที่เป็นรองกรรมการดูธุรกิจโรงกลั่นและค้าน้ำมันนะครับหน้าที่หลักๆก็คือ ทำให้ประเทศไทยมีน้ำมันนะครับถ้าดูนะครับหลายท่านอาจจะฟังเรื่องน้ำมันแพงเนี่ยก็ตามนะครับบางจากเอง ปรนนาตัวในฐานะเป็นบริษัทคนไทยต้องย้ำว่าเป็นบริษัทคนไทยนะครับเราไม่มีคนต่างชาติอยู่ในบริษัทเรานะครับเรา ปัจจุบันเราทำหน้าที่ในการที่จะทำ Oil Security นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมบางจากต้องทำ Security นะครับท่านกำลังเห็นการ transfer energy อย่างชัดเจนในเมืองไทยนะครับ หลายท่านกำลังพูดถึงรถไฟฟ้า หลายท่านกำลังพูดเรื่องหมอกควันทางภาคเหนือ ซึ่งท่านผู้ว่าก็ประสบอยู่ ซึ่งไม่ได้มาจากรถยนต์นะฮะเมื่อกี้ก็คุยกับผู้สื่อข่าวครับ Energy กำลังจะ transfer ไปนะครับ ไปหาพลังงานที่เราเรียกว่าเป็นชีวภาพนะครับ เชื้อเพลิงที่ท่านกำลังให้การสนับสนุนเราเนี่ยก็คือเชื้อเพลิงชีวภาพสุดท้ายของมวลมนุษยชาตินะครับ ผมเรียกว่า เอส เอ เอฟ นะครับ Sustainable Aviation Fuel นะครับเชื้อเพลิงนี้จริงๆ หลายท่านอาจจะตกใจว่าเราเอาน้ำมันทอดแคบหมู ทอดข้าวแตนเนี่ยไปทำเป็นน้ำมันเครื่องบิน ฟังไม่ผิดนะฮะเป็นน้ำมันเครื่องบิน แล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องบินที่เติมเข้าไปในเครื่องบินได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรนะครับ เติมเข้าไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับบางจากทำศึกษาเทคโนโลยีนี้มา สาม ปีนะครับ เราตัดสินใจทำโครงการนี้นำเข้าเทคโนโลยีนี้จากอิตาลีนะครับ แล้วเราก็ทำ research กับโครงการนี้ครับ ให้ข้อมูลอย่างนี้ฮะ ประเทศไทยมีการบริโภคน้ำมัน ผมใช้คำว่าน้ำมันนะฮะ ไม่ใช่น้ำมันพืช น้ำมัน น้ำมันทุกชนิด น้ำมันพืช น้ำมันหมู น้ำมันปาล์มอะไรก็ตาม สามล้านลิตรต่อวัน ปัจจุบันเนี้ยมีน้ำมันที่เก็บได้ก่อนที่บางจากจะทำโครงการนี้ สองแสน ลิตรต่อวัน นั่นหมายความว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปทอดไก่จนเป็นไก่ช็อกโกแลตนะฮะทอดอยู่นั่นนะครับ ทอดไปทอดมาเนี่ยถ้าท่านผอ.น่าจะ ถ้าผมพูดผิดท่านผอ.ช่วยเสริมนะครับ ท้ายสุดน้ำมันนั้นเนี่ยมันจะมีสารโพล่า ซึ่งรุนแรงที่สุดก็คือทำให้เส้นเลือดอุดตันนะครับ บางจากก็ได้คุยเรื่องนี้กับกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยครับ ปัจจุบันเราทำเรื่องนี้มา เก้า เดือนนะครับ เราเก็บน้ำมันใช้แล้วได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสน ลิตรต่อวัน ผ่านกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่ผ่านมาที่ท่านเห็นในวีดิทัศน์ กระบวนการวันนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งผมตกใจมากนะครับ ปกติผู้ว่ามานั่งเรียงกัน รองผู้ว่ามาห้าจังหวัดนี่ ผมตื่นเต้นแล้วนะฮะ ไม่รู้ทำอะไร ปกติเจอพี่ท็อปคนเดียวนะฮะ เจอทีละคนนะฮะ ไม่เคยเจอ สี่ห้า คนนะฮะ ก็บางจากตัดสินใจทำโครงการนี้นะครับ ด้วยการลงทุนนะครับ ถ้าลงทุนเต็มๆเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ตัวโรงงานอยู่ที่สุขุมวิทนะครับ เรามีกำลังการผลิต หนึ่ง ล้านลิตรต่อวันนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ สุขภาพประชาชนนะครับ รวมทั้งการเติมน้ำมันเครื่องบินนะครับ ท่านผู้ว่าคงเห็นข่าวแล้วล่ะ เก้า เดือนที่ผ่านมี มีคนพูดเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ว่า เอส เอ เอฟ คืออะไร จะไปเติมในสายการบินอย่างไรนะครับ ก็ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดภาคเหนือนะครับ เราก็คิดว่าเราจะได้กินแคบหมูที่สีดีขึ้นนะฮะ ได้กินไส้อั่วที่สีดีขึ้น ได้กินข้าวแตนที่ ที่เขาเรียกอะไรฮะ ไส้ข้าวแตนถ้าผมทานเนี่ยมันจะเป็นทอดใหม่ๆนี่เป็น เป็นสีทองเลยนะฮะ เอา เอา เอาข้าวเหนียวไปทอดใช่ไหมฮะ ก็ ก็เป็นโครงการที่บางจากอยากทำนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่ฟ้า พี่รวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวแทนทำให้เกิดงานในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่านะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมทำโครงการนี้นะครับ ติดตามบางจากต่อไปนะครับ เรายังมีโครงการอีกอีกหลายโครงการที่จะทำเพื่อประเทศไทยแล้วก็โลกใบนี้นะครับ จริงๆ บริษัทที่เซ็นเนี่ยชื่อ บี เอส จี เอฟ นะครับ ย่อมาจากบางจาก Sustainable Green Fuel นะครับ ชื่อบริษัทบอกอยู่แล้วนะฮะทำอะไรที่เป็น Sustain นะครับ ท่านก็จะเห็นโครงการเราในข้างหน้าเรายังมียังมีอีกหลายโครงการที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ทั้งสามจังหวัดนะทั้งเชียงใหม่ลำปาง แล้วก็พะเยานะครับ ท่านผู้บริหาร นะฮะทั้งของ บี เอส จี เอฟ นะครับ ทั้งของบริษัทธนโชค สองพันสิบสอง รวมไปถึง ท่านผู้บริหารของกัสซัน นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน นะ จริงๆวันนี้ สคริปต์ไม่มีนะ นะ เมื่อกี้พี่ฟ้าเปลี่ยนสคริปต์หมดเลยนะ วันนี้บอกว่าจริงๆให้ผู้ว่ามานั่งเฉยๆ นะครับ
หลอกมาก่อนเดี๋ยวไม่มา
หลอกมาก่อนนะครับ ก็ต้องเรียนว่าวันนี้ลำพูนมีความยินดีนะครับ แล้วก็ในนามของพี่น้องชาวลำพูนรู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธีลงนาม MOU ในส่วนของการจัดการน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพที่ดีกับผู้บริโภคในเรื่องของการ ทอดไม่ทิ้ง ไม่ทอดซ้ำ นะครับ ผมเข้าใจว่าทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าการใช้ น้ำมันที่ทอดแล้วทอดซ้ำทอดอะไรต่างๆ เมื่อกี้ท่าน ธรรมรัตน์ก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าก่อให้เกิดสาร โพล่านะครับ แล้วก็เข้าใจว่ายังมีอีกหลายสาร นะ ซึ่งเป็น ตัวที่ทำให้เกิดผลกระทบกับสุขภาพ ของพวกเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ความดันโลหิตสูงนะครับ ในเรื่องของหัวใจ หลอดเลือดตีบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ นอกจากผู้บริโภคแล้วเนี่ย ผู้ประกอบการ นะ ก็อาจจะสูดกลิ่นควันกลิ่นน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของลำพูนเองรวมทั้งผมว่าทุกจังหวัด นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง ทั้งสามหน่วยงานนะครับ ที่ได้ริเริ่มโครงการดีๆเช่นนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าทาง ลำพูนนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ แล้วก็ช่วยกันรณรงค์ในเรื่องการ ทอดไม่ทิ้ง ทอดไม่ซ้ำ นะครับ เพื่อให้ นะครับนำน้ำมันไปนะผลิตเป็น น้ำมันสำหรับอากาศยาน นะครับ ซึ่งนอกจากที่จะ ช่วยในเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม นะแล้วก็ที่สำคัญผู้ ประกอบการผู้บริโภคก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของลำพูนและผมก็คิดว่าทั้ง สี่ จังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนโครงการดีๆ เช่นนี้ครับ ก็ขออนุญาตสั้นๆ แค่นี้กราบขอบพระคุณครับ
ทำทำ
ผู้ว่า
ทำยังไงก็จะเกิด
ลำปางพะเยาเพื่อนๆรองผู้ว่า พี่ๆทั้งหลายก็บอกให้กลับทีเดียวเลยนะหิวแล้วใช่ไหม ก็ขอบคุณครับสำหรับ ความตั้งใจดีๆที่จะ ทำให้คนมีสุขภาพดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ เกิดการมีรายได้ด้วยการรับซื้อก็จะทำให้การรณรงค์ในสองประเด็นแรก สิ่งแวดล้อมดี สุขภาพดีเนี่ยพูดกันมานานแล้วแต่ว่าถ้าไม่มีรายได้มาเป็นตัวรองรับมาเป็นตัวจูงใจเนี่ย ความสำเร็จและความยั่งยืนและการขยายผล นำไปสู่ในวงกว้างเนี่ยคงจะ เกิดขึ้นไม่ ไม่เห็นผลในวงกว้างอย่างที่เราต้องการถ้าอย่างนี้มีรายได้แล้วก็มีผู้เล่นใหญ่อย่างเมืองเจ้าเข้ามาด้วยก็ มองเห็นความสำเร็จในเบื้องหน้าก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จครับ ทั้ง ทุกเมืองทุกจังหวัดก็จะจะช่วยกันในเรื่องของการขยายผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนของเรามีสุขภาพดีมีความสุขสิ่งแวดล้อมดีครับขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มากครับ ลำดับไปครับ ขออนุญาตนักข่าวผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านครับ ท่านใดมีคำถามถาม
ข้างบนอย่าเพิ่งชุดที่สามค่ะเชิญแขกผู้มีเกียรติ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย